เกมห้ามขำให้หมาม้าเล่าเรื่องใครขำโดนกินมะนาวใครเหลือคนสุดท้ายได้500 บาทค่ะ
นี่ ม้าน้อย
ห้ามขำ
เริ่ม มาเริ่ม
เริ่มสิ
มาเริ่ม ไอ้แคทกิน
ไม่ใช่ยังไม่
ไม่
ไม่
เริ่มเลย
ไอ้แคทโดนแล้วไอ้แคทโดน
ไม่ไม่ไม่
มันยังไม่เริ่มเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้แคทโดนแล้ว
ไม่มาไม่เล่าอ่ะ หนึ่งกึ๊บใช่ไหมหนึ่งที
บีบ
หมดเลยหมดเลย
โอเค
เด็กสุด
ก็คือหนูไปเจอเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นชาวบ้านนี่แหละแต่ว่าขอแบบเสียงแบบอีสานนะ
อ่า อืม
เป็นเสียงอีสานด้วย ก็คือว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วก็คือมี
ไอ้เนยโดนไอ้เนยโดน
เฮ้ย
เอาแล้ว
คือม้าจะขอเสียงอีสานอะเขาคาดหวังแล้วเข้าใจปะ
แต่ว่าขอแบบเสียงแบบอีสานนะ
อืม
เขาเริ่มเกิดการคาดหวัง เพราะเสียงอีสาน
ไป
โอ้มาว่าหนูว่าหนูมาสั้นๆนะเรื่องเนี้ย
อ่าไปไปไป
ก็มี
โอ้
มันเป็นยังไงเนี่ย
มีเพื่อนบ้าน อันนี้ชื่อเรื่องว่าน้ำเปลี่ยนนิสัย
อ๋อ
ก็คือว่ามีป้า มีกับป้าสองคนเป็นเพื่อนกันไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะ เขาอ่ะมีแปลงผักอยู่แล้วเขาปลูกมันปลูกเผือกปลูกทุกอย่างเลยปลูกแล้วก็เขียนเอา
เอาอะไร
เขียน
ห้ามรัก
เขียนลังอ่ะลังที่มันแพ็คของอ่ะเอาไปปักไว้กลางบ้านไอ้กลางไร่ แล้วก็เขียนว่าห้ามขุดแล้วตอนนี้มีป้าอีกคนหนึ่งมาสมมติว่าชื่อป้าแตงไทยแล้วกัน
ใช่
ป้าแตงไทยเดินมาหาแตงกวา
มี
ไม่ไอเพชรน้ำตาจะไหลแล้วล่ะ
แต่ไม่เห็นฟัน
เหลืออย่างเดียวฟันอะ
แตงไทยเดินมาหาแตงกวาแล้วป้าแตงกวาเดินมาแล้วป้าแตงไทยอ่ะเขาขุดแล้วแล้วเอาไปใส่ถังของเขาไว้แล้วป้าแตงไทยก็เดินออกมา เจ้าบ่อ่านหนังสือบ่ออกบ่เจ้าบ่อ่านหนังสือ
ห้ามขุด
เขาเขียนว่าจังได เขาเขียนว่าจังได แล้วป้าคนนั้นนะแกอ่านหนังสือไม่ออก
อ๋อ
แล้วบอกเจ้าเขียนอีหยังวะเจ้าอ่านหนังสือบ่ออกเหรอ เดี๋ยวค่อยอ่านให้เจ้าฟังเนาะต้องอ่านเขาเขียนว่าห้ามขุดมีเจ้าของในไร่เนี้ยแต่ไม่ทันแล้วไงคือป้าแกขุดไปแล้วไงแล้วจะให้ทำตั้งแต่แล้วเขาขุดแล้วอ่ะ
ไอเพชรออก
แล้วจะให้ค่อยทำจังไดก็ค่อยขุดแล้วทำไงอ่ะแล้วตอนนี้ก็บอกก็ไม่เป็นไรขุดไปแล้วขุดไปแล้วไอ้ลือขุดแล้วก็ช่างเรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ เจ้าสิขุดแล้ว <laughs> เอาไปเอาไป ไอ้ป้าคนนั้นนะบอกเจ้าอย่าเพิ่งไปรอคอยก่อนเดี๋ยวค่อยมา เสร็จแล้วบอกแล้วลือจะแล้วเจ้าจะไปไหน
เอาพี่
เจ้าจะไปไหนน่ะรอคอยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเข้ามา แล้วเจ้าจะไปใสบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบอกเจ้าไม่ต้องไปสายเจ้ามานี่อีกคนนึงเรียกอีแตงไทยออกมา คือมีอย่างแล้วเขาก็ล้วงลงไปในย่าม ล้วงอะไรรู้ ล้วงอะไรรู้
จะได้กินเลิกมา
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะ
ก็มาแบบ อย่างเงี้ย
เมาสาวว่าเรื่องนี้มันสั้นมันจะได้เหรอวะอะไรเงี้ยแบบ
นี่เหลือคนเดียวแล้วเข้ามาตรงกลาง
เรียกป้ามึงเจ้าซื้อมานี่ว่าจะให้เจ้าดู
เดี๋ยวอ้วเดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวไปจีนเดี๋ยวไป อีสานเจ้า
เจ้าอัว
ก็ล้วงลงไปในย่ามแล้วก็ยกถือขวดขึ้นมาแล้วก็เอาแก้วเล็กๆกับใบหนึ่ง ก็เท กินก่อนกินก่อนอย่าเพิ่งด่าอันนี้ เสร็จแล้วก็เทเหล้าให้แกแล้วก็กิน กินเสร็จปุ๊บอย่างนี้ค่อยคุยกันได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วอ่ะพอกินได้สักพักหนึ่งก็เดินคุยกันไปมาก็คุยกันไปเดินไปไปที่สวนเจ้ามานี่เจ้ามานี่แล้วอีคนที่บอกว่าห้ามขุดอ่ะเดินพาไอ้แตงไทยไปที่สวนซึ่งมีผักเต็มเลยเสร็จแล้วก็ อ่ะนั่งคุยไปกินไปตอนนี้เมาสิ เมาแล้วก็บอกหรือจะเอาอะไรหรือเอาเลยนะหรือเอาไปเลยนะ
โอ้ให้เลย
ให้เลยให้ทั้งสวนเลย
โอ้ใจดี
ให้ทั้งสวนไอ้นี่ก็ยกขวดให้เลยให้เจ้าเอาไปกินอ่ะ พอเช้ามาสั่งเมาก็เดินไปที่สวน โวยวายโอกอักแบบไอ้ตะโลใหญ่เลยใครเอาผักไปหมดเลยทำไงอ่ะ
ใคร เออ สั่งเมา
สั่งเมาไงเนี่ยเขาเรียกน้ำเปลี่ยนนิสัยป่ะเพราะว่านั้นอยากกินกินแล้วจะเป็นอย่างนี้
ใช่
โอเคครั้งนี้น้องมุกชนะค่ะ
โอ้โห